ถักน้องกระบองเพชรจิ๋วกันค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำการถักนะคะ เดี๋ยวเราดูแพทเทิร์นไปก่อนนะคะ คลิปนี้เราจะดูแพทเทิร์นกันนะคะ เราจะเริ่มที่กระถางนะคะ กระถาง แถวที่หนึ่งจะถักนี่นะคะ แถวที่หนึ่งก็จะถัก แปด เอ็กซ์ ในห่วงนะคะ แถวที่สองก็จะถัก แปด วี นะคะ แถวที่หนึ่งจะได้ แปด เอ็กซ์ แถวที่สองจะได้ สิบหก เอ็กซ์ ส่วนแถวที่สาม แถวที่สามจะเป็น สิบหก เอ็กซ์ นะคะ แต่ว่า สิบหก เอ็กซ์ นั้นก็คือตรงนี้เราจะถักแบบ back loop only ก็คือควักเอาเฉพาะเส้นที่อยู่ด้านหลังเส้นเดียวนะคะ ควักเอาเฉพาะเส้นที่อยู่ด้านหลังเส้นเดียวจะได้ทั้งหมด สิบหก หลักนะคะ ส่วนแถวที่สี่กับแถวที่ห้า ก็ถักเหมือนกันกับ แถวที่สาม แต่ว่าไม่ได้ควักเอา ไม่ได้ควักเอาเส้นเดียวข้างหลังนะคะ แต่ว่าจะถัก X แบบปกตินะคะ จะถักแบบ จะถัก X แบบปกติ แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่หกก็คือตรงนี้นะคะ เราจะถัก แบบ front loop only นะคะ ก็คือควักเอาเส้นเดียวที่อยู่ด้านหน้า นะคะ ที่จริงอันนี้นะคะก็คือแถวที่หก หลังจากที่เราถักเสร็จเราก็จะ ก็คือ ดันขึ้นมาปิดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะคือแถวที่หกนะคะ เมื่อเราได้กระถางเสร็จแล้วต่อไปเราก็มาถัก ตัวกระบองเพชรนะคะ กระบองเพชรตรงนี้นะคะ จากแพทเทิร์นนะคะ เดี๋ยวเราดูแพทเทิร์น แคคตัสนะคะ แพทเทิร์นตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขียนผิดต้องเขียนเป็นกระบองเพชรนะคะ เราก็จะเริ่มต้นที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แปด เอ็กซ์ ในห่วงนะคะ ตรงนี้จะถักเป็น V นะคะ V แต่ วี เอฟ นะคะ ก็คือในหนึ่งหลัก จะถัก F สองครั้ง นะคะ แถวที่สองตรงนี้จะได้ทั้งหมด สิบหก หลักนะคะ ต่อไปแถวที่สาม แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้า แล้วก็แถวที่หกนะคะ เราก็จะถัก F ไปทุกหลักค่ะ หลังจากที่เราได้ F ไปทุกหลัก เราก็เอามาเย็บใส่กับ ตัวกระถางด้านในตรงนี้นะคะ ซึ่ง ตรงที่เราถัก ตรงแถวที่หกตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะถัก front loop only นะคะ ก็คือเราจะควักเอาแต่ ไหมเส้นด้านนอก เพราะฉะนั้นจะเหลือเส้นด้านในที่เราไม่ได้ควักเอา เราก็ใช้ เข็มนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใช้เข็มสอยให้ติดกันนะคะ แล้วก็ด้านในนี้เราก็ใส่ใยสังเคราะห์เข้าไปนะคะ ให้นิ่มๆนะคะ ต่อไปดอกไม้นะคะ ดอกไม้ติดบนข้างบนนะคะ ดอกไม้ติดบนศีรษะนี้ อ่า อันนี้นะคะ แต่จะใช้แพทเทิร์นนี้ก็คือเราจะถัก เราจะถักสอง สองโซ่นะคะ สองโซ่ใน เราจะถักสองโซ่ในห่วง เสร็จแล้วเราก็จะถักทีลงไปนะคะ เราก็จะถักทีลงไป ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถักซีลงไปนะคะ ดอกไม้ก็ใช้แพทเทิร์นตามนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้กระบองเพชรจิ๋วแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้งานของเราออกมาเรียบเนียนนะคะ ก็นำไปลนไฟนะคะ นำขนขนตรงนี้ค่ะ มันก็จะหายไปนะคะ งานก็จะชิ้นงานของเราก็จะสวยยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาทำคลิปวิธีการถักให้ดูนะคะ